นี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของถ้ำสุวรรณคูหานะครับผม ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ ด้านบนเนี่ยก็คงจะเป็นวิว จุดสูงสุดของ
ใครเคียงข้างความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มเกาะกิน หัวใจ นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอ
ที่นี่นะครับผมก็จะมีพ่อท่านเจ้าถ้ำนะครับ
กับคนขาดขาดคนให้คอยโซพยายามอิง หัวใจ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำแจ้งนะครับก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับแล้วก็มีนกมีค้างคาวนะครับอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณถ้ำมืดนะครับคงจะเป็นวิว จุดสูงสุดของ ถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่มี